เกิดวันจันทร์นะครับช่วงนี้ดาวจันทร์อยู่ที่ราศีสิงห์ทำสิ่งใดก็แล้วแต่สภาวะแวดล้อมทั่วไปก็จะถือว่าท่านเป็นผู้นำได้ดีกับทุกๆเรื่องนะครับทีนี้มาแยกประเด็นรายละเอียดของชีวิตของคนเกิดวันจันทร์การเงินจะมีโอกาสพลิกผันนะครับ 50-50 ได้ทั้งดีและร้ายเพราะฉะนั้นโอกาสไหนดีก็มาคว้าให้เต็มที่โอกาสไหนที่รู้ว่าจะเสียแน่นอนเนี่ยพยายามหาทางบล็อกป้องกันไว้นะครับเพราะว่าราหูอยู่ในภพการเงินนะครับ เรื่องของความรักนะครับเรื่องของความรักของเกิดวันจันทร์คุณจะเจอคนที่มีลูกล่อลูกชนเยอะคุณจะเจอคนที่ปากอย่างใจอย่างเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เจอใครที่มาพูดความจริงฟังไว้เลยว่า ตัดสินใจไว้เลยว่าวันนั้นอาจจะเป็นคำพูดโกหกก็ได้เชื่อ50นะครับ50-50นะฮะในเรื่องของการงานคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้การงานจะยุ่งเหยิงมากมายถ้าเป็นเงินก็เรียกว่าหมุนไม่ทันเลยนะฮะถ้าเป็นงานก็เข้ามาจนแบบว่า หัวแทบระเบิดนะฮะ ก็เป็นแค่อาทิตย์เดียวนะครับใจเย็นนะครับ ต่อไปนะฮะคนเกิดวันอังคารนะครับวันอังคารช่วงนี้สภาวะรอบตัวอะไรๆก็ดูซีเรียสเครียดไปหมดนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยเกิดวันอังคารนะครับคือเรื่องการเงิน ตัวเองสภาพแวดล้อมตัวเองเป็นยังไงเนี่ยต้องรู้ฐานะตัวเองทำอะไรก็พยายามรู้ว่าเราได้เงินเดือนแค่นี้ใช้ชีวิตแค่นี้ซื้อของแค่นี้นะครับเพราะว่าการเงินดูแล้วมันค่อนข้างจะติดขัดพอสมควรนะฮะในเรื่องของความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับคุณจะเจอคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้คู่ของคุณถ้าคุณเจอณวีคนี้อาทิตย์นี้คุณจะเจอคู่ที่เป็นเพื่อนได้ด้วยเป็นคนรักได้ด้วยเป็นที่ปรึกษาได้ด้วยถือว่า work เรื่องความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในเรื่องของการงาน 1 2 3 4 เรื่องของการงานท่านจะมีงาน3อย่างมารุมเร้าให้ท่านต้องทำท่านต้องเลือกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับให้ผมแนะนำท่านน่าจะเลือกงานที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งให้ดีกว่าเพื่อนแนะนำงานมาให้นะครับเลือกงานที่ผู้ใหญ่แนะนำดีกว่านะครับ ต่อไปนะฮะสำหรับคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธช่วงนี้สภาพแวดล้อมรู้สึกว่าจะดีกว่าทุกๆวันทั้งจะพูดมา3วันนะครับดีมากดีทั้งในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ดีทั้งเรื่องการงานในเรื่องของการเงินคนเกิดวันพุธก็ยังถือว่าดีอยู่ในช่วงอาทิตย์นี้เพราะว่าดาวคู่มิตรของคุณจรมาดีในภพของการเงินนะครับในเรื่องของความรักท่านจะพบรัก สำหรับคนที่มีอายุเยอะกว่า7ปีขึ้นไปนะครับก็บอกว่าไขว่คว้าไว้ได้เลยคนนั้นแหละจะทำงานทำเงินแล้วก็สนับสนุนสิ่งดีๆท่านได้นะครับในเรื่องของการงานท่านจะยุ่งยากนิดนึงสรุปว่าวันพุธเนี่ยการเงินก็ดีความรักก็ดีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเสียแค่เรื่องการงานที่คุณจะยุ่งหน่อยเครียดหน่อยเท่านั้นเองแต่ไม่มีอะไรหนักมากนะครับ สำหรับวันพฤหัสนะครับช่วงนี้สิ่งแวดล้อมรอบตัวถือว่าดีไปหมดทุกๆอย่างนะครับดีที่สุดใน7วันนะครับในเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณจะมีเงินหมุนเข้ามาเป็นก้อนโตนะครับยิ่งหมุนยิ่งได้ยิ่งหมุนยิ่งมีนะครับในเรื่องของการงาน 1 2 3 4 ในเรื่องของการงานช่วงนี้การงานอาจจะเครียดนิดนึงแต่ว่าคุณสามารถต่อสู้ฝ่าฟันได้โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวก่อสร้างขายวัสดุก่อสร้างทำเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยเรื่องการงานถือว่ายุ่งแต่ดีนะครับในเรื่องของความรักคนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้ท่านจะเจอคู่รักในที่ทำงานหรือในที่ที่คุณจะต้องออกไปติดต่อประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์นะครับวันศุกร์พระแวดล้อมรอบตัวถือว่าดีพอสมควรตอนนี้ถือว่าอิ่มเอมในเรื่องของความรักความรู้สึกดีๆท่านจะได้กลับมาหมดเลยสิ่งที่อยากได้นะครับในเรื่องของการเงินก็ดีซะเหลือเกินนะครับถือว่าดีพอๆกับวันพฤหัสเลยนะฮะในเรื่องของ การงานนะครับ1 2 3เรื่องของการงานท่านจะจำเจอยู่กับงานเก่าๆนิดนึงแต่ว่างานเก่าๆนี่แหละจะเป็นตัวสร้างเงินสร้างรากฐานชีวิตให้ท่านได้นะครับในเรื่องของความรักของคนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้ท่านอาจจะเจอคล้ายๆกับวันพฤหัสนะเจอคู่ของท่านในที่ทำงานแต่เจอแล้วอันนี้ถือว่าดีพอสมควรเพราะว่าถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีสติปัญญาคือพร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้วนะครับ ต่อไปสำหรับคนเกิดวันเสาร์ ช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์แย่นิดนึงนะฮะสภาวะแวดล้อมรอบตัวรู้สึกจะมีอันตรายเยอะพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องการขับรถแล้วมีใครมาสะกิดหน้าสะกิดหลังต้องมาระวังนะครับ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้ท่านจะมีการผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ในเรื่องการเงินดูให้ดีว่าสิ่งไหนควรใช้ก่อนใช้หลังนะครับในเรื่องของความรักของคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ไม่เหมาะสมที่จะมีคู่นะฮะจัดการปัญหาของตัวเองที่รุมเร้าก่อนดีกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องความรักนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ1 2 3 4ในเรื่องของการงานช่วงนี้ท่านจะมีงานทั้งหมด3อย่างมาให้ท่านทำให้ท่านเลือกถ้าคุณจะเลือกผมแนะนำว่าให้ท่านเลือกงานที่เกี่ยวกับการติดต่อประชาสัมพันธ์การที่จะต้องไม่ต้องนั่งอยู่ในออฟฟิศต้องออกไปข้างนอกตลอดเวลาช่วง week นี้เหมาะกับคนเกิดวันเสาร์นะครับ ต่อไปนะคนเกิดวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้สภาวะแวดล้อมรอบตัวถือว่าโอเคมากๆแต่ถ้าคุณจะต้องออกไปข้างนอกไปติดต่อไปเดินทางไกล100 กิโลขึ้นหรือว่าไปต่างประเทศถือว่า work มากสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในเรื่องของการเงินท่านจะต้องเจียดเงินบางส่วนเนี่ยไปเสียหรือให้กับใครสักคนหนึ่งโดยที่ท่านไม่อยากเปิดเผยเป็นความลับนะครับต่อไปในเรื่องของการงานนะครับ1 2 3 4ในเรื่องของการงานท่านจะเจองานที่ยุ่งยากพอสมควร งานนั้นเรียกว่าเป็นอริของท่านเลยท่านไม่อยากทำแต่ท่านจำเป็นต้องทำนะครับในเรื่องของความรักสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ถือว่าเป็นคู่ที่มีศักดิ์ศรีเท่ากันความคิดเท่ากันมาจากตระกูลเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทะเลาะกันมาเนี่ยก็เรียกว่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรคือต้องลดลาวาศอกถึงจะอยู่ด้วยกันได้สำหรับเกิดวันอาทิตย์ถ้าเจอความรักณช่วงนี้